อันนั้นก็มากไปนิดนึงแต่ว่าก็คิดว่าคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่แก้ไขได้เพราะเป็นสิ่งที่มนุษย์ทำขึ้นอันนั้นมนุษย์ก็แก้ไขได้แต่ก็ไม่ต้องถึงขนาดว่าต้องลงทุนลงทุนอะไรมากมายนะ
อืม ใช่ค่ะ ใช่ โอ้ไม่ต้องไปขุดเป็นท่อลอยใต้ดิน
กลับไม่ต้องเหมือน
เอาท่อพี วี ซี ท่ออะไรแบบนี้แหละแล้วก็ใส่มันเข้าไปหน่อยนึง
ใช้ไฟ ครับทำให้มันเรียบร้อยนิดนึงอย่าให้ครับสวยงาม
ทำให้มันเรียบร้อยนิดนึงนะคะ ไม่อย่างนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ถูกประชดประชันว่า
เพื่อความสวยงาม
Thailand Only แบบนี้แหละ
ครับ
นะคะ
ครับเป็น Amazing Thailand อีกประเภทหนึ่งนะฮะ
โอ้เยอะแยะมากมายนะคะสำหรับปัญหาสารพันที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะคะเพราะว่าอันเนี้ยสายโทรศัพท์ยังดีแต่ถ้ามันเป็นสายไฟ
ครับ อืม ครับ
นะคะหรือว่าอะไรที่มันขึงข้ามถนนนะที่เขาว่า
อืม
มอเตอร์ไซค์ซิ่งแว้นมาแล้วก็
ใช่นั่นยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่
ศีรษะขาดแบบเนี้ย อืม
เสียชีวิตเลย
นะคะหรือว่าถ้าเกิดมันไปพันไอ้นู่นไอ้นี่หรือว่าต้นไม้อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีลมเข้ามาอีกรอบหนึ่ง
ครับ อืม
ลมฝนเข้ามาแล้วถ้าเกิดว่ามันพันกับต้นไม้แล้วต้นไม้หักกระชากไปทั้งยวงนะ
ครับ
โอ้โห การติดต่อทั้งหมดขาดลงแน่นอน
อืม ใช่
นะคะ
เพราะวันนั้นนี่คุณก็เลยบอกคุณนิวัฒน์ว่าช่วยพาไปดูหน่อยจุดอยู่อยู่ที่ตรงไหนนะฮะแล้วเราก็เดินเดินไปตามถนน
อืม ค่ะ ค่ะ
นะอโศกนี่แหละครับ
อืม ค่ะ
ก็สามารถที่จะเห็นได้อย่างสวยงาม
อ่านะคะเดี๋ยวเรื่องนี้
อ๋อแล้ว ครับ
เรามีผู้ชี้แจงเหมือนกันนะคะว่าเขาจะทำกันอย่างไรนะคะ
อ๋อครับ จากทีโอ ที ใช่ไหมครับ
จากที โอ ที ค่ะคุณสมชายเตียงหงสากุลนะคะผู้ช่วยกรรมการใหญ่สายงานขายและบริการลูกค้า
ครับ ครับ
ของบมจ ที โอ ที นะคะสวัสดีค่ะคุณสมชายคะ
สวัสดีครับ ผมสมชายพูดครับ
ค่ะ ค่ะแล้วด้วยเราได้รับการร้องเรียนมาค่ะเรื่องของการเดินสายโทรศัพท์ในบางจุดที่อาจจะไม่เรียบร้อยยุ่งรุงรังแบบนี้ค่ะเอ่อ
เกิดอะไรขึ้นเหรอฮะ
จะทำยังไงได้บ้างคะ
เอ่อคืออย่างนี้นะฮะเท่าที่ข้อมูลที่ถามผมมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือบอกว่าไอ้ตรงเคเบิลช่วงระหว่างเพลินจิตไปถึงอโศกเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
บนถนนสุขุมวิทเนี่ยผมอยากเรียนให้ให้ให้ท่านผู้ชมหรือทางพิธีกรทราบนะครับว่า
ค่ะ
เราเนี่ย ได้เอาเคเบิลหลักทั้งหลายเนี่ยที่เคยแขวนในอากาศเนี่ยลงดินทั้งหมดแล้ว
อ่า
ตั้งแต่ปีสี่เก้านะครับ
อืม ค่ะ
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วมีโอเปอเรเตอร์รายอื่นๆเนี่ยหลายรายที่ใช้ใช้บนยังยังอยู่บนถนนบนแขวนอยู่เพราะฉะนั้นผมอยากจะยืนยันว่าไอ้เคเบิลที่อยู่บนถนนสุขุมวิทช่วงเพลินจิตไปถึงอโศกเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่เคเบิลของบมจ ที โอ ที ฮะ
อ๋อ
อ๋อ
มันเป็นเคเบิลของโอเปอเรเตอร์รายอื่นๆซึ่ง
เหรอฮะ
เป็นรายอื่น
เขายังไม่ได้เอาลงดิน
อืม
ๆค่ะ
ฮะ
คือของเราเนี่ยทำท่อใต้ดินแล้วเราก็เอาลงดินแล้วตามโครงการที่การไฟฟ้านครหลวงเขา request เรามา
อ๋อก็คือพอเขาจะทำเราก็เลยเกาะไปกับเขาเรียบร้อยแล้ว
เมื่อหลายปีก่อน ครับคือคือคือเขาเขามี
ถนน ค่ะ
ถนนหลักสุขุมวิท
โครงการให้เราทำเราก็ในส่วนของเรา
ค่ะ
นะครับ
ครับ
คือเขาเนื่องจากว่าพอเขาบอกว่าจะเอาลงดินเนี่ยเราก็เอาลงก่อนเลย
อืม
อืม
เพราะว่าถ้าเขาถ้าเขาเอาเคเบิลไฟฟ้าลงดินปุ๊บเราก็จะไม่มีเสาเกาะ
ค่ะ
แต่ที่เข้าใจว่าคือว่า
อ๋อ
ทางต้นป่านนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าเสามันยังมีอยู่นะคนอื่นก็เลยเกาะกันอยู่อยู่อย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
แต่ส่วนของผมเนี่ยผมเอาลงดินไปแล้ว
อืม
ครับ
ตั้งแต่ปีสี่เก้านะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่
ครับก็
อืม
อ่าแล้วมีค่ะ
ก็อยากเรียนให้ทราบนี้
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะที่ช่วยให้บ้านเมืองเราสวยงามนะคะ
ครับครับเราพยายามพยายามอย่างเต็มที่แหละครับ
อ่าแล้วจุดนี้ ค่ะอันนี้จุดอีกจุดหนึ่งค่ะ
ครับ
คุณสมชัยคะ
ในซอยอโศก
อันนี้ซอยอโศก อันนี้เรียบร้อยหรือยังคะ หรือว่ากำลังดำเนินการคะ
ในในซอยอโศกเราก็เอาลงดินแล้วครับ
ถนนอโศก อ๋อเหรอ
ค่ะ
แต่ว่าในซอยอื่นๆบางซอยเนี่ยอาจจะมีบ้างแต่เราก็ใช้สายเล็กๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
ฮะ
เนื่องจากว่าเอ่อสายถนนอโศกเป็นถนนใหญ่แล้วก็ตัวบนถนนเลียบถนนสุขุมวิทเนี่ยฮะ
ค่ะ
ผมก็เอาลงดินหมดแล้ว
อืม
อืม
นะครับก็อยากจะเรียนให้ทราบอย่างนี้ผมก็ยังเอ่ออึดอัดใจอยู่เหมือนกันนะว่า เอ่อออฟเคเบิลที่มันขึ้นแขวนๆอยู่เนี่ยดูรกรุงรังเนี่ยชาวบ้านก็จะคิดว่า
ค่ะ ก็เข้าใจว่าเป็นทีโอทีล่ะ
เนี่ยเป็นของที โอ ที
ค่ะ
แต่โดยความเป็นจริงเนี่ยผมได้เอาลงไปแล้ว
อืม
อย่างเช่นถนนพระรามสี่ก็เหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
ผมก็เอาลงไปแล้วแต่ก็ยังดูงั้นนะครับผมก็ไม่อยากจะไปบ่นอะไรเพราะว่า
อืม
เพชรบุรีเป็นไง
บาง
เพชรบุรีตัดใหม่แล้วคะคุณสมชัยคะ
ครับ เพชรบุรีนี่ยังยังอยู่ในระหว่างเป็นโครงการอยู่นะ
กำเนินดำเนินการอืม
เป็นโครงการอยู่อ๋อครับ
ครับครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
โอเปอเรเตอร์ค่ะ
ก็ก็
เกี่ยวกับให้บริการโทรศัพท์นี่มีกี่เจ้าคะเนี่ยช่วงนี้ มันยังมีถึงพวกเคเบิลทีวีด้วยไหมคะ
อ๋อคือมันไม่ใช่เรื่อง มันเป็นเรื่องโทรศัพท์นะฮะแล้วก็
ค่ะ
แม้ว่าแม้แต่โทรศัพท์มือถือทั้งหลายนี่เขาก็ใช้เหมือนกันพวก
อ๋อ
พวกวงจรเช่าอะไรต่างๆนะฮะ
ค่ะ
บริษัทที่ให้บริการวงจรข้อมูลวงจรวงจรข้อมูลเนี่ย
พวกเคเบิลใยแก้วนำแสง
ซึ่งไม่ได้เป็นบริการโทรศัพท์เขา
ค่ะ
อืม
ก็ใช้สายพวกนี้เหมือนกัน
อ๋อ
แล้วก็ก็คือก็ทำบางทีแล้วชาวบ้านหรือประชาชนก็จะเข้าใจว่าเป็นของ ที โอ ที ทั้งหมด
ครับ
ค่ะ
อันนี้ผมก็อยากจะเรียนให้ทราบว่า ที โอ ที เนี่ยเราเนี่ยโอเคบางส่วนเนี่ยอาจจะมีส่วนของเราบ้างแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราพยายามเก็บของเราให้เรียบร้อยนะครับแต่ก็ไม่ไม่ไม่ยืนยันว่าทั้งหมดนะฮะก็ส่วนใหญ่ก็พยายามทำให้เรียบร้อย
ค่ะ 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 ก็คือสายที่ค่ะ
แต่ว่าค่าค่าใช้จ่ายมันใช้มากเราก็ต้องพยายามค่อยๆเก็บไป
อืม
ครับทีนี้จะถามว่าโอเปอเรเตอร์ต่างๆที่ไปดำเนินการเนี่ยได้รับสัมปทานจาก ที โอ ที หรือเปล่าฮะ
เอ่อ มีส่วนหนึ่งได้รับมีบางส่วนก็ไม่ได้รับจากผมบางส่วนเขาก็ได้รับจากรายอื่นนะครับหรือ
อืม อ๋อครับ
ค่ะ
หรือทำเองเดี๋ยวนี้ก็มีเสรีละ
อ๋อครับ
อืม
นะครับ
ครับ
โทรคมเสรี
ก็คือไอ้สายดำๆที่เราเห็นเนี่ย
อืมเพราะฉะนั้นสายนี้เราก็ไม่รู้เป็นของใคร
ค่ะ
ครับเราก็
มันก็
ใช่ไหม
ไปตัดของเขาก็ไม่ได้ด้วย
เออ
อืมก็คือมันจะมีทั้งสายโทรศัพท์
ครับ
มีทั้งสายอินเทอร์เน็ต
อืม
มีทั้งสายนำสัญญาณในประเภทต่าง
คือ คือมีทั้งสายเคเบิลทองแดงนะครับอย่างนี้เคเบิลที่เป็นใยแก้วและเคเบิลที่เป็นเราเรียกว่า
ๆค่ะ อืม
drop wire เป็นเคเบิลเล็กๆสำหรับสายสัญญาณนำเข้าบ้าน
ครับ
อย่างนี้เราเรียกว่า
ค่ะ
drop wire นะครับ
อืม
อันนี้มันมีสาย
อืม
สามสี่ประเภทเนี่ยที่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 แขวนอยู่บนเสาเหล่านั้นนะฮะ
ฮะ
ค่ะ
อืม
นี้ว่าเอ่อโอเปอเรเตอร์รายอื่นๆเนี่ยนะครับ ก็ มันมันก็ลำบากหน่อยที่
ก็คือเราก็แตะต้องของเขาไม่ได้ก็ต้องของใครของมัน
เราจะ ครับครับเราก็ต้องของใครของมัน
อืม
แล้วก็บางครั้งเราก็ร่วมมือกับทาง
ถ้างี้ ค่ะ
ครับ
กทม
ครับ
ก็ทำไปพร้อมๆกันบางส่วน
ค่ะคุณสมชายคะ
อืม
นะ
ถ้างั้นอันนี้ถามเป็นข้อมูลเบื้องต้นเฉยๆนะคะว่าอ่ะถ้าดิฉันรู้แล้วพิกัดเสาต้นเนี้ยดิฉันไปเช็คกับสำนักงานเขตได้ไหมว่าหรือว่ากับการไฟฟ้าได้ไหมว่าเสาเนี้ยคุณให้ใครมาพาดอยู่บ้างเดี๋ยวดิฉันจะไปไล่จี้ทีละบริษัทเลยว่าให้เก็บนิดนึงอย่างนั้นได้ไหมคะ
อย่างอย่างนี้ได้ครับที่การไฟฟ้า
ต้องไปถามที่ใคร
การไฟฟ้าเขาเป็นเจ้าของต้นเสาไฟการไฟฟ้า
อ๋อต้องขออนุญาตใช่ไหมมาก่อน
อ๋องั้นดิฉันต้องไปถามที่การไฟฟ้าว่าคุณให้ใครมาแขวน
การไฟฟ้าเขาจะรู้ว่า ใครฮะใครมาแขวนเพราะ
อ
อืม
ว่าผมไม่แขวนเนี่ยผมก็ต้องขออนุญาตการไฟฟ้า
ืม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องจ่ายค่าเช่า
ค่าแขวนค่าเช่าที่
เสาที่แขวนบนเสาไฟฟ้า
อ๋อ
ครับ
มีค่าเช่าที่ว่าอย่างนั้นเถอะอ่า
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่าเช่าที่แขวน
อืม แหมพอๆฟุตบาทเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
<laughs>
ก็แต่แต่แต่ยังไงก็ตามนะครับบ้านเราอย่างว่าเราเราไม่ใช่แบบเศรษฐีมากเพราะฉะนั้น
ครับ
อืม
บางครั้งการลงทุนเรื่องการลงใต้ดินเนี่ยมัน
เออ
ค่ะ
ใช้เงินมาก
ครับ
ค่ะ
ผมก็เห็นโอเปอเรเตอร์เห็นใจโอเปอเรเตอร์รายอื่นเหมือนกัน
ครับ
ถ้าจะลงทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
อืม
ก็ถ้า
เราใช้เงินมหาศาล
ค่ะ ถ้าไม่ลงใต้ดินนี่ร้อยใส่เป็นท่อ
อืม
พี วี ซี หรือว่าท่อแป๊บอะไรทำนองนี้ได้ไหมคะหรือว่ามันจะลำบากต่อการแก้ไขเมื่อเมื่อเมื่อมันเกิด
คือคืออย่างนี้ก็เรียกว่าลงใต้ดินแหละครับ
เสียหาย อืม
ครับเราก็คือต้องทำท่อใต้ดินก่อน
ค่ะ
แล้วก็ทำร้อย
อ๋อดิฉันหมายความว่าเอาเอาท่อแน่ๆไปกระเสาไปก่อนเบื้องต้นเพื่อเก็บให้มันเรียบร้อยได้ไหมคะ
แล้วเวลา ครับ ครับ เราเราอ๋อเอาท่อแขวนไว้เหรอฮะ
อ่าก็ไว้ก็คือแบบเหมือนกับเสาทำเป็นกล่องรอบอ่าให้มันเรียบร้อย
ทำให้มันเรียบร้อยอ่ะทำให้มันดู
อ๋อ
อะไรอย่างนี้ได้
ดีหน่อย
คือวิธี
ไหมคะ
วิธีการที่เราทำกันนะฮะโดยให้มันเรียบร้อยก็คือว่า
ค่ะ
ไปดึงให้มันตึง
ค่ะ
แล้วก็อย่าให้มันแบบม้วนลกลุงลัง
ใช่ใช่ ค่ะ
แล้วก็เอาเอาเอาสาย
ใช่ อืม
สายเราเราเรียกว่าสายดอกวายเนี่ย
ค่ะ
พันทับลงไป
อืม
ครับ
ให้มันรวมกันเป็นก้อน
ค่ะ
ไม่ให้มันกระจัดกระจายดูเป็นใยแมงมุม
อืม
อืม
อย่างนั้นนะสิ่งที่เราทำกัน
ครับ
ค่ะ
ในการแก้ปัญหาในระหว่างที่เราลองเราเราเราก็ค่อยๆทำไป
รอรองบ
รองบ
รองบประมาณไปเป็นปีๆไป
รองบ <laughs> ครับ
เพราะว่าถ้าเราจะลงทุนทั่วทั่วทั้งกรุงเทพทั้งหมดเนี่ย
โอ้
อืม
มันก็เป็นผมว่าอาจจะเป็นแสนล้าน
โอ้โห
ครับไปสร้าง
ค่ะ
นะฮะ
เมืองใหม่ดีกว่า
<laughs> คุณสมชาย
ครับ
<laughs> ครับ
ก็มันมากจริงๆ
งั้นงั้น ค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยครับ
ครับ
งั้นงั้นอีกนิดหนึ่ง
นะ
ครับ
อีกนิดหนึ่งคุณวิทูลดิฉันอยากรู้ว่าสายพวกนี้มันจะเป็นอันตรายไหมคะถ้าเกิดว่ามันเจอแดดเจอฝนแล้วมันสายข้างในมันหลุดออกมาจากจากข้อพลาสติกอย่าง
ครับ
อ๋อ
เงี้ยค่ะ
ครับครับคือสายพวกนี้เป็นไฟแรงต่ำ
ค่ะ
ต่ำมากประมาณสี่สิบแปดโวลต์โดนก็ไม่ดูดนะครับ
ค่ะ แค่แป๊บๆไหมคะหรือยังไง
ไหนฮะ
มันจะแป๊บๆอะไรทำนองนั้นไหม
มันจะอะไรนะฮะ
เออเหมือนว่าแบบเหมือนมีไฟฟ้าสถิตกระตุกแป๊บๆหรือว่า
กระตุกอะ
อ๋ออ๋อ
จะไม่รู้สึกอะไรเลย
มันมันอาจจะมีบ้าง
ค่ะ
นิดๆกระตุกนิดๆแต่ว่า
อืม
มันมันไม่ถึงกับไม่ถึงกับดูด
ทำให้เสียชีวิต
ให้ถึงชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ ครับ
อืม
มันอาจจะอาจจะบางทีอาจจะสะดุ้งสะดุ้ง
อืม
อ่าแต่ดิฉันกลัวว่า
ครับ
นะฮะ
สะดุ้งแล้วก็กระเด้งลงไปบนท้องถนนสิคุณสมชายดิฉันห่วงตรงนั้น
มันมันก็พอไปไปถ้ามันไปช็อตกันปุ๊บไฟมันก็จะตัด
อ่า
อืม
นะครับฟิวมันก็จะขาดนะฮะ
ครับ โอเค
ค่ะ
มันไม่ไม่ไม่เป็นอันตรายกับคนในสายพวกนี้เพราะฉะนั้น
ครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่เป็นอันตรายเราถึงถูกขโมยตัดไอ้สายพวกนี้
อืมอยู่เนืองๆนะคะ
อืม
คือคือผมพูดไปนี่ก็อาจจะเป็นเป็นข้อไม่ดีนิดนึงตรงที่ว่า
เลยรู้กันเลยว่าไม่ตายเดี๋ยวจะไปโดนขโมยค่ะ
คนก็รู้ว่าไปอันตรายก็เลยจะมาขโมยสายผมอะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะอ่ะเป็นกำลังใจ
เนี่ยครับก็เรียนให้ทราบนิดนึงก็
ค่ะ
ขอให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้ผมด้วยกันละกันนะครับ
ได้ค่ะขอบพระคุณ
ครับ
ครับ
มากค่ะคุณสมชายค่ะสวัสดีค่
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ
ะ
ครับยินดีครับ
ค่ะ คุณสมชาย
อืม
สวัสดี
ติงหงสากุลนะคะผู้ช่วยกรรมการใหญ่สายงานขายและบริการลูกค้านครหลวงบมจ ที โอ ที
ครับ
ทีโอทีเก็บแล้ว
ก็ต้องต้อง ต้องไปล่ากันต่อใครที่ทำให้บ้านเมือง
งั้นดิฉันฝากการบ้านคุณวิทูลนะ
สวยงาม
ไปถามการไฟฟ้า
สวยงามสักขนาดนี้อืม
ว่าให้เช่าเสาเนี่ยให้ใครแขวนไว้บ้าง
ครับ
ไปไล่นิดนึง
ครับ
นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันอีกครู่หนึ่งนะคะแล้วก็มีเรื่องนึงที่เป็น
ครับ
Thailand Only หรือไม่
โอ้เรื่องนี้ต้องรอฟังเลย
อืม
นะฮะเดี๋ยวเจ้าตัวจะถ้าใครไม่ไม่เจอเองก็จะไม่รู้สึกนะฮะเป็นเรื่องที่ต้องผู้หญิงโดยเฉพาะผู้หญิง
นะคะนะคะว่า แล้วถูกคุกคามด้วยนะคะเอาละค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งค่ะ
ต้องระวังตัวนะ ครับ